วัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้ถ่ายทอดสดนะครับ เดี๋ยวมาดูเป็นรถ New 7นะครับ ปีเครื่อง 3,000 ติดท่อประหยัดน้ำมันนะครับ ตอนนี้เราติดอะไรไปบ้างครับ ตอนนี้ก็ติดเทอร์โมเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 3,000 อันนี้ภายในนะครับ จะมีตัววัดอุณหภูมิ1ตัวนะครับ ครับ ตัวนี้ครับ อันนี้อุณหภูมิวัดตู้ปลานะครับ อันนี้อุณหภูมิปกติ 34 องศา มันจะวัดอะไร นี่ครับ มันจะวัดสายก๊าซนะครับ นี่ มันจะจิ้มเข้าไปในสายก๊าซ แล้วก็ตัวนี้ตัวเติมน้ำกระปุกเติมน้ำนะครับ กระปุกเติมน้ำ แล้วก็จะเติมเข้าไปที่ถังน้ำนี่ครับ จะมีสายต่อมาเข้ามาที่ถังน้ำตัวนี้นะครับ นี่คือท่อประหยัด นี่ครับ ตัวนี้จะติดยากนะครับ ติดค่อนข้างยาก มันต้องแปลงครับ แปลงเยอะ นี่ครับ มีติดข้ออ่อนไปด้วย เอาข้ออ่อนพังนะครับ นี่ลักษณะท่อประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ลูกค้าเคยศึกษาเรามาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเจาะ ID นะครับ รู ID 1 รู นะครับ เจาะประมาณนี้ครับ แล้วก็สายเสียบเข้าไป ครับ ก็ ใครสนใจ ก็ พยายามศึกษา ให้ดีก่อนนะครับ ศึกษาว่า ระบบ ของเราทำงานยังไง แล้วก็ สอบถามรายละเอียดให้เยอะๆครับ ดูให้เยอะๆ ดูคลิปให้เยอะ พอมาติดตั้งแล้ว ประสิทธิภาพในการจัดการน้ำ ก็จะเข้าใจว่าจัดการน้ำจัดการยังไง ติดไปแล้วดูแลยังไง ถ้าเข้าใจแล้วหรือยังไม่เข้าใจก็โทรมาถามครับ ศึกษาให้ดีก่อนติดตั้งนะครับ แนะนำว่าควรจะต้องดูก่อน ศึกษาก่อน ไม่งั้น ปิดไปแล้วจะทำให้เขาเรียกอะไร การจัดการไม่ได้ครับดูแลน้ำไม่เป็นอะไรก็ทำให้เสียโอกาสครับ อาจจะประหยัดไม่ได้ตามเกณฑ์ครับ แนะนำว่าต้องดูแล ให้เป็น ศึกษาให้ดีก่อน ครับวันนี้ก็ ครับอีซูซุ MU-X เครื่อง 3,000 นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ